เล่ห์รักเด็กข้างบ้าน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา จรัญเดินเข้ามาในบ้านก็เห็นพ่อนั่งกำมือแน่น ดึกแล้วพ่อยังไม่นอนอีกเหรอครับ ร่างสูงเอ่ยถามคนที่นั่งอยู่บนโซฟา แล้วแกล่ะ ดึกแล้วทำไมเพิ่งมา จรัญเลือกที่จะเงียบ เขารู้ว่าต่อให้พูดอะไรไป เขาก็ต้องโดนพ่อตำหนิอยู่ดี แต่จรูนพ่อของจรัญรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จรัญไปก่อเรื่องอะไรมาบ้าง แถมยังไปกับเด็กข้างบ้านที่เขาเกลียดนั่นอีกด้วย ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้ไปยุ่งกับคนบ้านนั้น โดยเฉพาะไอ้เด็กที่ชื่อปริ้นอะไรนั่นน่ะ ผมก็เคยบอกพ่อไปแล้วนี่ครับ ว่าปริ้นเป็นแค่เด็กน้อยคนหนึ่งเขาทำอันตรายอะไรผมไม่ได้หรอกพ่อ จรัญรีบเถียงกลับในทันที ฉันบอกฉันเตือนเพราะหวังดี ต่อไปนี้อย่าไปยุ่งกับเด็กนั่นอีก จรูนเตือนลูกอีกครั้ง แต่ไม่คิดที่จะอธิบายอะไร ไม่ครับ ถ้าพ่อไม่มีเหตุผลที่ฟังขึ้นมาบอกให้ผมเข้าใจ ผมก็จะไม่ทำตามที่พ่อสั่ง จรัญยังคงดื้อ เขายอมให้พ่อทุกอย่าง ยกเว้นเรื่องของปริ้น ที่ไม่ว่าจะคุยกันกี่ที ก็ไม่เคยเข้าใจกันได้เลยสักครั้ง ที่บ้านเราต้องตกอับกันถึงขนาดนี้ ก็เพราะพวกมันนะ จรูนตวาดใส่ลูกชาย เขาเริ่มที่จะโมโห เพราะลูกชายไม่ยอมเชื่อฟัง ไม่ใช่ครับพ่อ ที่บ้านเราตกอับแบบนี้มันเป็นเพราะพ่อกินแต่เหล้าต่างหากล่ะ แกมันจะไปรู้อะไร เด็กอย่างแกมันจะไปรู้อะไร งั้นพ่อก็บอกเหตุผลผมมาสิครับ ผมจะได้รู้ จรูนนิ่งไป เขาไม่พูดอะไรต่อ แต่พยายามทำให้ตัวเองสงบลงอยู่สักพัก ก่อนจะเอ่ยถาม แกกินข้าวมาหรือยัง น้ำเสียงของจรูนอ่อนลง และมองลูกชายด้วยความเป็นห่วง ยังครับ แต่ผมไม่หิว แล้วพ่อล่ะ ฉันก็ไม่หิวเหมือนกัน งั้นแกก็ไปนอนเถอะ พูดจบก็ลุกเดินไปทางประตูบ้าน จรัญมองตามพ่อที่เดินโซเซเพราะเมา ไม่รู้ว่าดึกป่านนี้แล้วยังจะออกไปไหนอีก นั่นพ่อจะไปไหน ไม่ต้องมาสนใจฉัน แกขึ้นบ้านไปนอนซะเถอะ พูดจบก็เดินออกไป จรัญได้แต่ถอนหายใจ พ่อออกไปตอนนี้ก็คงมีแต่จะออกไปหาเหล้าดื่ม ตั้งแต่ที่แม่ของจรัญเสียไป จรูนก็เอาแต่ดื่มเหล้าเมาไม้อยู่ทุกวี่วัน กิจการที่ทำอยู่ก็ดูเหมือนจะแย่ลง แต่จรูนก็ไม่ได้บอกอะไรให้จรัญรู้ แม้จรัญจะสงสัยอยู่บ้าง แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ แกมีหน้าที่เรียนก็เรียนไป เรื่องทางบ้านอย่าเข้ามาสอด คำพูดนี้ของพ่อยังคงย้ำเตือนให้เขาตั้งใจเรียนและไม่ยุ่งเรื่องของทางบ้าน ผ่านไปได้ไม่นาน ปริ้นก็ต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ต่อมาอีกสามปี จรัญก็เรียนจบและได้เข้ามาช่วยงานพ่อ จึงทำให้ได้รู้ว่าพ่อมีหนี้สินอยู่มากมาย ทำให้จรัญต้องช่วยกิจการของพ่อให้อยู่รอดให้ได้ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้จรัญมาอยู่ที่นี่ ตอนนี้ที่มีปริ้นอยู่ตรงหน้า แม้ว่าเรื่องนี้จรัญจะแอบสงสัยอยู่มาก แต่ก็ต้องยอมทำแบบนี้เพื่อเงินก้อนนั้น นาย ดูเหมือนไม่ใช่ปริ้นคนที่ฉันเคยรู้จัก ผมก็ยังเป็นปริ้นคนเดิมของพี่ เพียงแต่ตอนนี้ผมแค่โตแล้วเท่านั้นเอง แงะทุกคนตอนนี้สั้นมาก เพราะที่เหลือเป็นบวกล้วนๆเลยครับ ต้องจิ้มลิงก์เข้าไปอ่านกันต่อนะ หากใครไม่อยากอ่านก็ไม่เป็นไรเด้อ รอฟังในคลิปต่อไปได้นะจ๊ะ แต่สำหรับใครที่อยากอ่านให้ครบไม่ให้มีตัดออกเลยก็จิ้มลิงก์เลยจ้า วางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ในคอมเมนต์ก็จะวางเอาไว้ให้ ตรงที่มีเขียนว่าคำเตือน กดเข้าไปอ่านเพิ่มเติม แล้วเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะเห็นลิงก์นะที่เดียวางเอาไว้ให้ ขอให้สนุกกับการอ่านการฟังนะคะทุกคน หวังว่าจะชอบเรื่องนี้นะ คือแบบ ตื่นเต้นมากเลยนะสำหรับเรื่องแบบนี้ เพราะว่ามันมีฉากเยอะ ฉากบวกเยอะหน่อย แต่ก็สนุกแหละ เออ เดียสนุก คนฟังก็น่าจะสนุกแหละเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า